สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมตลาดงัวบ้านเทื่อมเด้อจ้า ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งตลาดนัดบ้านเทื่อมอุดรธานีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้งัวหลายหลายจ้ะเข้าไปชมงัวกันเลยเนาะค่ะเนาะ
มาในผู้ใหญ่บ้าน เฝ้าเบิ่งได้จังหวัดพยาบาลนี่จากนี่
งัวงัว ตลาดนัดหลายหลายพี่น้อง งัวหลายงัวหลาย
มือว่านมันก็มีแหม่
ตลาดนัดโคกระบือราคางัวสอบถามราคางัวด้วยจ้ะสิพาไปเบิ่งทางพุ่น พาดมื้อนี้คืองัวหลายแท้ พี่น้องงัวหลายหลายพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ มาหางัวไปเลี้ยงแก มื้อนี้งัวหลาย นี่เป็นตาฮักแต่นี่ <laughs> คือเป็นตาฮักแท้ ไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง ตลาดนัดบ้านเทื่อม ไปถามราคาทางพุ่นกันเด้อพี่น้อง งัวผู้งัวแม่ เฮ้ยหอดทางยางงัวหลายหลาย งัวหลายงัวหลาย
เพราะมันเจ็ดพันเลยเนาะเท่าไหร่มันเอา
ตัวในเป็นยังไง งัวตัวใน คือทรงงาม
พอตู้ซื้อด้วยห้องสิบห้าให้เท่าไหร่
งัวคือทรงเฟียง ห้า ตามมาแล้วบ่ทั้งนั้น ฮะ ปาด งัวหลายหลายอยู่พุ่นก็ได้
หลายอยู่นี่ครับ
ปาดคืองัวหลาย งัวซ้ำไปเลี้ยงคือบ่ค่อยมี
มีอยู่อยู่ต้นบักตาล
ตัวลอยใครอยู่ดิ
ตัวเท่าไรจ้ะซ้ำนี่
ร้อยครับ
หมื่นห้าร้อย
ครับขายเล่มือนี่เมียผมมานำ
มื้อนี้งัวจะได้มาหลายแท้มื้อ ของพ่อตาบ่ ตัวนี้
เอ้า ตัวนั้นมันบ่
อืม
แม่นางน้อย
ให้นั่งหน่อยถามราคาเบิ่งดู
ซ้ำมัน ซ้ำของมัน แม่น้องหม่อม
แม่นเขาก็เขาก็บ่ใหญ่
แม่น้องหม่อม
หึ
อันนี้ของใครครับ เขาบอกเนาะ
คนตัว ว่า สิบหกก็พอซื้อไปเลี้ยงอยู่เดะน่ะ อิหยังเป็นคู่บ่
ครับ
สามหมื่นกว่า สองตัวสามหมื่น สองตัวสามหมื่นบ่ คือมีกลัว <laughs> อืม เออเอาแท้ๆตัวละหมื่นกว่า อันนี้ก็สิหมื่นกว่าคือกัน อันนี้ก็สิปีปีเนาะ ส่วนปี ตัวนี้ก็สิใหญ่ขึ้นมาแหน่ แม่มันลูกเล่
งามอยู่เดะ มันอันนั้นไปไปไปเป็นเนื้อเลี้ยงเป็นเนื้อ
อืม ไปขึ้นไปทางเก่าขึ้นไปทางเก่า ไปเบิ่งทางใต้น้ำยายไก่มาบางหันงามอยู่ ตัวนี้มันคืองัวตาแหลม ตุ้ยดีอยู่เด้
เท่าไรเนี่ยครับ อันนี้เท่าไหร่นะครับ เฉพาะตัวนี้เดียว สิบสามห้าร้อย
สิบสาม อืม
ก็บ่แพงหลายเดะ
มันก็สิสูงไปหน้าอยู่เดะมันสิสูงส่ำอีปุกลุกน่ะ
ประมาณจักเดือนนี่พอ เนี่ย
ได้ปีไป
หูเด้อ
ได้ปีไปจ้ะนี่
อะ
ได้ปีไป
ประมาณนี้ล่ะ
เนาะ
เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือน
โอ้มันอายุบ่ทันได้หลายตัวนี้
อืมมันโตใหญ่ซื่อๆประมาณสิบเดือน
อืม มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย
น้ำลาย
ปีหนึ่งสิบสาม มันก็สิแปดเก้าเดือนบ่ ตัวนี้มีลูกเลยเนี่ย อืม
โอ้ยก็เลยจะตัวใหญ่ตัวน้อยแน่
มีลูกเฮ็ดอ่องรอง
บ่ได้ก็แม่ซื้อแม่
งัวมันหลายมันเรียกบ่ถูกซื่อดอก แดง
ห้าพัน
ก็ได้ตัวนี้หำถาม
อันนี้เท่าไรนี่ครับ เศร้าซีครับ เขาสี่โอ้ยคือแพงแท้
<laughs> อย่าฝาก
เออ
ว่า บอกด้วยว่าให้เมียผม บ่
เออ ไปหาตัวสิบกว่า
พอทวัดมาบ่มัน
เก้ากว่า ฮะ
วันนี้ทวัดแล้วมาบ่
เราผู้อยู่ทางพุ่นไปหาเรา นี่ไหมตัวนี้แม่มอก
ไหน
แต่ฮักดี
นางน้อยนี่เหรอ
อือถึงมันเป็นหมันบ่
บอมันเป็นออยอยู่
คืออ้วนดีแท้ว่ามันมีลูกดิซั่นเด้ ว่ามี ฮะ ผู้ใดบ่แล้วเจ้าของ
เจ้าของบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่บ่ต้องถามไปหาตัวใหม่
ข้างหน้าอุ้ยนี่แม่อันนี้ถ้าเรามาจังซี่เนี่ย มันยาน
ย่านจังซี่
อันนี้ห้องพ่อบอก
แม่นแม่น
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
แม่ลูกบ่เฮ้อแต่มัน
แต่แม่
ได้ลูก
แต่ลูกมันสิบหกห้าร้อย
ลูกสิบหก
เออ
แม่มันเดี๋ย
แม่มันก็สิบหกห้าร้อยกัน
สิบหกพอกัน
อ่า
ท้องไป
ท้องแล้วแม่มัน
คู่ละสามหมื่น
โอ้ยแม่มันคืออัน ให้ลูกงามแหม
มันหนาคืออั่นมันมีลูก
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบหกว่ะ
เออสิบหกห้าร้อย
โอ้ยคือเป็นแต่ไปเลี้ยง
นี่ละลูกมันให้ลูกเมียกันออก
พ่อสิจมหรอก เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นก่อนค่อยขึ้นมาใหม่
เตี้ยตัน
เตี้ยตันอยู่เตี้ยตัน ลูกมันหนาดีเนาะให้ลูกงาม
มันเป็นตุกลุกคือเจ้า
มันช่วยมันนั่นมีลูก
มันเป็นตุกลุกคือเจ้าดี
พอทวัดมาบ่เหมือน จักก็แม่นเพิ่นขายแล้วตัวนี้
เนี่ยมันบอกขายแล้ว มันขายกันแล้วแล้วซอยอยู่นี่
ยังว่านตัว
เป็นได้แล้ว
ขายแล้วบ่จ้าตัวนี้ ไปไปหาตัวใหม่ขายแล้ว ตัวนั้นมันส่งตันๆดีนะ ตัวนั้นมันส่งตันๆดี มันกำลังตรอกัน
แม่นจ้ะราคาสิบห้าเก้าร้อยมีสามตัวไล่คุณใจคุณ
สิบห้า
คุณแม่นางสิบสามเก้าร้อยกับสิบห้าเก้าร้อยด้วยจ้าซาลาเล่น้อยหกพันเก้าค่ะ ดีทั้งสองแล้วก็หนาดีสิบห้าเก้าร้อยจ้า
สิบห้าเก้าร้อย
จ้าสิบห้าเก้าร้อย
ตัวใหญ่อยู่เด้นี่
นั้นสิบสามเก้าร้อยจ้าแมนแม่สิบสามเก้าร้อยพี่สามตัวค่ะหนึ่งสองสามจ้าแมนค่ะสิบสามเก้าร้อยมีสามตัวแล้วจ้าสิบห้าเก้าร้อยก็มีสาม
งาม งามอยู่
เราไปก็ซื้อหาซื้อหลังจักโลขั้นไหน
หัวหามสิใบแต่มันก็เป็นเนี่ยคือเก่านั่นล่ะ
ว่า
<laughs>
ผมถือไปถือมาผมเจ้าผมว่ามันสิ สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อย
น้ำ
มันเป็นลำปีบ่หรือจั่งใดน้อยหนึ่งบ่
บ่ได้หรอ โอ้ยไปเลย ไปเลย
ไปซื้อมายามใดก็มาซื้อแต่นำผู้นี้คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ยมันถือกเนาะเสือหมดเลย
อือ เที่ยก่อนก็เอาไป หูมันสิเป็น
ตรวจตัวยังสินะ
อันตัวต้องเป็นเข้าตาเนี่ยก็หูแหว่งหูเวิงไป
ว่าตรงนี้รถซ้ำ
<laughs> สิบแปดห้าร้อย
เห็นหน่อย
อันมันผิดนำผู้ซื้อไปต่อเรานี่ล่ะแม่ไปคันมีผู้ซื้อแม่ก็ขายจั่งซี้นะ แม่ซื้อไปนำบักหลาแม่ขายแล้วเดะ
โอ้ยขายรถจะไปเลี้ยงโดดไม่ผู้ซื้อนี่แต่อันซุปพี่น้องเอาแม่ยามลงมาแล้วพากันอยากขาย
เลี้ยงไป มีลูก
ว่าจมให้เฮาได้ไปว่าเฮาขายแพง
มีลูกแล้วก็ขาย เหลืออยู่หั้นสี่ตัวหนึ่งเดะงัวขายผู้ใดซื้อก็ขายขาย
แหมของผมเหมือนกันมองไว้เขาจะซื้ออะไรเขาก็ขาย
ขายอยู่ในคอกขายบ่เป็นอั่นพ่อค้าจั่งซี้เดะขายอยู่ในคอกเขาเจ้าซื้อในคอกส่งเอา
เอาสองพ่อตา
เท่าใดเกาะ
มันแม่มันแม่ว่า
เท่าใดเกาะน่ะตัวนั้น
เอาสองครับแม่มันสี่หาเดือน
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งแม่ม่านซาวสอง จักแม่นพอซื้อ
ซูซีเนี่ย
จักแม่นพอซื้อหลาย เอาอั่นออกไปกินน่องโลด ออกไปกินน่อง แต่ละลูกไปทางใดแล้วย่างอ้อมไปไสแล้ว ตัวนี้ก็งามเดะตัวนี้แม่ลูกอ่อนแม่นบ่
แม่นครับแม่น
เท่าใดจ้ะตัวนี้
เท่าเก่าหาร้อยแม่
ซาวเก้าห้าร้อยได้ลูกแม่พร้อมแม่ลูกแม่ตัวนี้
ลูกแรกความได้ไหม
โอ้แม่ลูกแม่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ลูกกันหกแปดด้วย
ตัวนี้ก็หกแปดมันก็หนามันก็สิแม่นอยู่ดอก หนาคือตัวอยู่บ้านน่ะลูกอยู่ตัวอยู่บ้านมันแม่มันน่ะงามกว่านี้
แทงเขาไว้พอดีซ้ำนี่
แม่นสองเดือนสามเดือนนี่เนาะ
ประมาณสามเดือนครับแทงเขาพอดีแม่
เฮ็ดเขาพอดี
แม่ไปไม่ได้เกินเดือนเลยเสื้อ
บ่ได้เฮ็ดเขาเด้เนาะ หูได้แม่เป๊ะ งัวงัวหลายมื้อนี้ ลูกก็ไปฮอดไสน้อบัดนี้เนาะ สิบแปดห้าร้อยพี่น้องแกมันเป็นตาซื้ออะไรนี่
นี่ตัวมันเป็นแต่เลี้ยง
เอออันฝากเบอร์โทรไว้แหน่ถ้ามีผู้โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หกสี่หก
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่หกสามสี่ห้าเก้า
เพชรเจริญฟาร์ม
อเพชรเจริญฟาร์มเด้อพี่น้องพวกเจ้าอยากได้งัวได้หยังพวกเจ้าก็โทรหาเจ้านี่ถือกเด้อจ้ะ สบายดีฟาร์มก็มาซื้อแต่อยู่นี่แหละ เป็นแต่ซื้ออยู่ โทรหาเพิ่นโลดอยากได้งัวอีหยัง
ว่าเนี่ยว่าหยังก็มีเบิดครับ
เอองัวเนี่ยงัวหยังมีหมด
ไม่ไปต่องวด
งัวหางบ่กินก็มีมื้อนี้ว่าสิมาหางัวไปเลี้ยงเด้พี่น้อง แต่ว่าคือบ่ได้ซั่นเด้ ตัวนี้ก็เขาบ่งามปานใด ตัวนี้สิบห้าเด้อจ้ะนี่ สิบห้าพอซื้ออยู่ งัวหลาย ไปทางควายเด้บัดนี้แล้วเราสิไปทางควาย มีผู้คนบอกว่าให้เบิ่งควายให้นำแหน่ว่าซั่น งัวน้อยเจ็ดพันเก้าว่าซั่นพี่น้อง เจ็ดพันเก้า ตัวนี้มันเป็นลูกผู้ งามอยู่แต่ว่าเป็นลูกผู้ งามอยู่แต่ว่าเป็นลูกผู้ เท่าไรจะ
อันนี้เศร้าเจ็ดห้าร้อยครับแม่ท้องเลยด้วยครับ
เจ้าเกียรติห้าร้อย ได้ลูกได้ลูก